มา ลองดูอีกตั้งหนึ่งเนาะชุดแยกเนาะ นะคะ น้อง ปกวีลองแยกกันนะแต่คล้ายๆกันอยู่นะ <laughs> เอาเลขไหลนะคะเอาเลขไหลนะ จะได้ไม่ต้องขาดทุนถ้าเล่นเลขไหลนี่คือแถวเดียวกันคือแถวเดียวนะถ้าเราไอ้นั่นทันเนาะ ถ้าเราลุ้นทัน เราก็ไปไหลนะ คะไปเลขไหลเนาะ แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม พี่ทำแล้วเขาไม่ นั่นเลยไม่รู้จะพูดไงเนาะ พี่ก็ทำด้วยความสนุก แต่ว่า คนเราเนาะ ไม่ใช่ว่าไอ้นี่หรอก ค่าเหนื่อยเราน่าจะมีเขาจะน่าจะไอ้นี่เรามานะ พี่จะเลิกทำก็ได้นะแต่ว่ามัน ก็อยากทำอะเนาะ เพื่อความสนุกสนานของเราเนาะ แล้วก็มันก็น่าจะมีค่าปากกงปากกาอะไรให้เราด้วยอย่างนี้เนาะ ถึงเราจะทำเหนื่อยหรือว่าอะไรเนี่ย เพราะเรามันรักสนุกไปแล้วอะมันชอบไปแล้วอะมันจะเลิกก็คงยากนะ ยากจริงๆนะคะ น้องๆ พี่ว่าจะเลิกทำแล้วนะแต่มันก็คิดถึงอยู่ดีนึกถึงอยู่ดี เข้ามั่งหลุดมั่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ แต่ยังไงพี่ก็ทำอยู่ดีอะ แต่ทำไม เขามันจะห้ามยังไง ไม่ไปห้ามบ่อนพนันใหญ่ๆนะถึงเขาจะเสียภาษีมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับเราเนาะ ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรา เราลงแค่เนี้ยเราเพราะว่ายังไงเราก็แค่แนวทาง เพราะว่ายังไงเราก็ ถึงเราไม่ลง คนอื่นลง มันก็อยู่ดีอะเนาะไม่มีใครห้ามในโลกนี้ไม่มีใครห้ามใครไม่ได้หรอกเนาะ ไอ้ชอบไอ้เสียงดวงโน่นนี่นั่นเนาะ หลายอย่างอะเนาะ คนติดยายังห้ามไม่ได้เลยยังเยอะแยะเนาะติดเหล้าติดยานับภาษาอะไรเราเนาะ อันเนี้ย ไม่รู้นะพี่ก็ไม่รู้ อะบ่นคนเดียวถือว่าบ่นคนเดียวก็แล้วกันนะคะ ไม่ต้องใส่ใจมาก ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เราก็คิดซะว่าเข้าใจดำกับเราเนาะ <laughs> เอาแค่นี้เนาะ จะไม่เสียใจแล้วจะไม่น้อยใจละเราอยากทำของเราเอง ไม่นั่นเราก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเคนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ